กับซีรีส์ที่เล็กซี่บอกว่าเป็นซีรีส์แนวแปลกใหม่สำหรับวงการซีรีส์วายเลยก็ว่าได้ มีการรวมค่ะ 4 เรื่อง 4 รสชาติด้วยกัน มาอยู่ในโปรเจกต์สุดพิเศษ 4DestinyProject นะคะ โปรเจกต์นี้ไม่ธรรมดาค่ะ เขามีซีรีส์ถึง 4 เรื่องใส่อยู่ในเรื่องเดียวกันนะคุณผู้ชมและที่สำคัญ แต่ละเรื่องเนี่ยมีแนวและคาแรคเตอร์ของซีรีส์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นแนวดราม่าแอคชั่น โรแมนติก มีหลากหลายแนวด้วยกัน และ 4 Destiny นี้นะคะ มันก็เป็นความแปลกใหม่ของวงการซีรีส์วายเลยก็ว่าได้ มี 4 เรื่อง 4 รสชาติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคืนสุดท้าย คืนจันทร์เลือด หัวใจหรัญ และสังเวียนที่รัก จะพาทุกคนไปฟินอย่างแน่นอนค่ะ กับค่ายนะ เรียกว่า โอ้โห ค่ายนี้เป็นค่ายน้องใหม่ที่น่าจับตามองมาก ๆ makeapictureproduction ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ เกิดจากการระดมแนวคิดของทั้ง 4 ผู้กำกับได้แก่ คุณนนท์นะคะ ชานนท์ค่ะ คุณพีเอกภพ ภาแพรนะคะ แล้วก็หัวเรือใหญ่อย่างคุณประกาศเนี่ยแหละค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Believe in my destiny นั่นเอง โดยมีจุดประสงค์เพื่อต้องการสร้างความแตกต่าง ให้ความรู้สึกเหมือนการชมภาพยนตร์อีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังเป็นการส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรม ส่งและกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และ TSACCA นะคะ นี่เรียกว่าเป็นบริษัทหน้าใหม่ แล้วก็ผู้กำกับหน้าใหม่ โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า 4 เรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้าง 4DestinyProject นะคะประกอบไปด้วยซีรีส์วาย 4 เรื่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือเรื่องแรกคืนสุดท้ายหรือ The Last Night นั่นเองนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวสยองขวัญกำกับโดยคุณนนท์ชานนท์เนี่ยแหละค่ะ ไปกันต่อค่ะ ซีรีส์เรื่องต่อไปนะ คืนจันทร์เลือดค่ะ Red Moon and Wine นะคะ เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น ระทึกขวัญ กำกับโดยพีเอกภพค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมขาหัวใจหรัญ Un in Heart นั่นเองค่ะ เป็นซีรีส์วายแนวโรแมนติกดราม่ากำกับโดยภาแพรคชาพรนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องสังเวียนที่รัก Blood Fighter นั่นเองค่ะ ซีรีส์แนวแอคชั่นคอมเมดี้กำกับโดยผักกาดค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้ง 4 เรื่องไม่ธรรมดา4DestinyProject ค่ะ เป็นการรวมซีรีส์วายทั้ง 4 เรื่องเข้าไว้ด้วยกันนะคะอ่ะมาคุณผู้ชมการติดตามบ้าง เราจะดูได้ที่ไหนยังไงบ้างก็สามารถติดตามนะสำหรับโปรเจกต์นี้ครบทุกรสอย่างแน่นอน 4 เรื่อง 4 รสชาตินะคะ กับซีรีส์เรื่องแรก ใน 4DestinyProject เนี่ยก็คือ The Last Night คืนสุดท้ายค่ะ สามารถรับชมได้ทางวิวนะคะ เริ่มวันที่ 18 กันยายนนี้ช่วงเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนั่นเอง ห้ามพลาดค่ะผู้ชมค่ะ เพราะเราเชื่อนะว่าซีรีส์4รสชาตินี้จะเป็นความแปลกใหม่ให้กับวงการซีรีส์วายเลยก็ว่าได้ เหมือนเราดูหนึ่งเรื่อง แต่เราก็สามารถนะได้เห็นหลากหลายมุมมองในความรัก และแตกย่อยออกมาอีก ความเข้มข้นเขาจะทวีคูณเพิ่มมากยิ่งขึ้น เริ่มเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากด้วยละกันสำหรับซีรีส์ 4DestinyProject นะคะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่หลายๆคนเนี่ยบอกเลยค่ะว่า โอ้โห รอคอยมานานแล้วนะคะจำช่องทางการออกอากาศค่ะทางวิวนะคะ วันพฤหัสที่ 18 กันยายนเริ่มเป็นตอนแรกช่วงเวลา 20 นาฬิกานั่นเองค่ะ มาซีรีส์วาย 4DestinyProject เนี่ยนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งคืนสุดท้าย The Last Night ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคืนจันทร์เลือด Red Moon and Wine มาอันหัวใจหรัญญ์นะคะ อันอินฮาร์ดและอีกหนึ่งเรื่องค่ะ สังเวียนที่รัก Blood Fighter นั่นเองค่ะ 4 เรื่อง 4 รสชาติด้วยกันอ่ะคุณผู้ชมชอบเรื่องไหน อยากดูเรื่องไหนอ่ะส่งข้อความมาบอกเราได้ในโซเชียล MAYA HOTNEWS ของเราทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ รักเรื่องไหนชอบเรื่องไหนรวมไปถึงจิ้นกับคู่ไหนบ้าง หรือว่าเป็นแฟนคลับคู่ไหนบ้างอ่ะส่งข้อความมาบอกเราได้ MAYA HOTNEWS ทุกแพลตฟอร์มค่ะ เรา on นะคะในทีวีด้วยแล้วก็ on ในโซเชียลด้วย สามารถติดตามเราได้ด้วยทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ